สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมื้อนี้สิพาไปเที่ยวปราสาทของเจ้าหญิงราพันเซลพี่น้องค่ะ โอ้ยพ้อตั้งแต่ในการ์ตูน ไม่คิดว่าจะมีของจริงบนโลกใบนี้ด้วยพี่น้อง มื้อนี้คุณพี่กับคุณลุงข้อยละพาไปเที่ยวชมปราสาทเจ้าหญิงราพันเซลค่ะ ราพันเซลคือผู้ใด กะเจ้าหญิงผมยาวที่ถักผมเปียแล้วก็โยนมาให้อันคนข้างล่างนั่นแหมค่ะ
มีพญานาคด้วย
ที่เขาเจ้าถักผมเปียยาวๆแล้วก็โยนมาให้เจ้าชายข้างล่างขึ้นไปนั่นนะ อันนี้แหละ แต่ว่าอันนี้นะเป็นปราสาทของจริงนะคะบ่คิดบ่พ้อว่าสิได้มาพ้อปราสาทอีหลีพี่น้องค่ะ
ค่ะแล้วเขาจะเข้าไปดู
เดี๋ยวไปชมข้างในกันเลยจ้า
ปราสาทเก่ากันค่ะพี่ๆ อุ๊ย ได้มุดด้วย ประตู ว้า
ไปตัวอาร์มได้ที่บอกไปตัวอาร์ม
ว สวยมาก
นี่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 ที่รัก
ว้าว เป็นบันไดเดินขึ้นปราสาท เดินขึ้นไปปราสาท
Man kann da hoch.
ทางเทิงพูนแต่เขาไม่ให้เข้าเซลที่ผมยาวๆ
ปราสาทของราพันเซ เออ เขาเฮ็ดลงมาเด้อ
อ๋อ อันนั้นน่ะเป็นหน้าต่างของเจ้าหญิง อันนี้เป็นผม
เออ
ผมเด้อพี่น้อง
<laughs> เขาเฮ็ด
ผมเด้อนั่นเห็นไหมผม
อืมถักผมลงมาน่ะเด้ อืม
อันนั้นน่ะเป็นหน้าต่างของราพันเซล แล้วผมจะอยู่ตรงนี้ อ๋อ
เออ เออ
มา
อืม
ปราสาทของราพันเซลตัวนี้เนาะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย อันนี้เป็นบ้าน
ข้างในเป็น restaurant hotel hotel and restaurant
Ja.
อ๋อ อันนี้เป็นโรงแรม
เป็นโรงแรมกับร้านอาหาร
กับร้านอาหารอันนั้นเป็นร้านอาหารติหรืออีหยังคือน่ารักแท้ สวยจังเลยอ่ะ ดูวิว ดอก ใบไม้กำลังจะผลิแล้วค่ะ ฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาค่ะ มื้อนี้อากาศอุ่นๆ สวยงามมาก อันนี้ปราสาท น่าจะของแท้อยู่นะ มึงล้อเกวียนพี่น้อง โอ้ ดูล้อเกวียนสิ เบิ่ง ล้อเกวียน ไม้ ของแท้ค่ะ สึกเบิดแล้วล้อเกวียน โอ้ ปืนสมัยสงครามโลกค่ะ ว้าว
เยอะ
หอคอยของเจ้าหญิงราพันเซล โยนผมลงมา <laughs>
<laughs>